สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชนะครับท่านผู้ชมนะครับมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้ผมนำเสนอนะครับรายการพระที่หายากนะครับเอาว่าไม่ค่อยพบเจอนะท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมรายการนี้หาไม่ง่ายก็แล้วกันนะ แน่นอนครับ พระที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือล็อกเก็ตรูปเหมือนครึ่งองค์นะครับสมเด็จนะครับพระสังฆราชองค์ก่อน คือ ขออนุญาตพูดสั้นๆว่าสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะครับนี่พระสังฆราชองค์ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เป็นหลังนี่ฉากสีขาวนะสวยสดและงดงามนะเป็นลักษณะ ฉากล็อกเก็ตนี่หลังสีขาวแล้วก็มีการ ครอบนะครับด้วยกรรมวิธีนะครับการทำล็อกเก็ตนะครับ ตามแบบฉบับก็คืองานนี้ปราณีตมากนะมีการลงยานะครับคล้ายๆกับลงถมนะแต่ว่าลักษณะนี้เราก็คือดูเป็นลักษณะลงยาสามสีนะครับแล้วก็คลิป ด้วยขอบน้ำสีทองเนี่ยนะครับก็ถือว่าสวยงามเลยนะท่านผู้ชมก็ดูไปพร้อมๆผมนะวันนี้ผมใช้แสงแดดแสงธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะเราดูความสวยงามไปพร้อมกันเลยนะครับสวยงามมากนะครับฉากนี้นะถือว่าเป็นฉากยุคต้นๆนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังลายเซ็นนะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นกระไหลทองเดิมๆเลยก็จะเจอสภาพหิ้งเดิมๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะกระไหลทองก็คือว่าเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าก็ยังมีสภาพที่ว่า มีโดนรอยขีดข่วนเล็กน้อยประมาณนี้นะครับก็ไม่ใช่สาระอะไรมากมายนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าด้านหน้านี่โอ้โหครบเครื่องเลยนะท่านผู้ชมนะท่านไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดนะมาพร้อมเลี่ยมเดิมๆนะแบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวนะครับ รายการนี้นะครับเราชมประมาณทัก3นาทีกว่าๆนะแบบนี้เลยก็ถือว่าสวยงามมากนะครับทรงคุณค่ายิ่งนักนะสำหรับเอาว่าสายพระเครื่องคือ สายของ สมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนนี่ก็ ต้องมีนะครับพูดง่ายๆว่าต้องมีนะครับหากเราชื่นชอบในพระเครื่องสายอันนี้ต้องมีนะครับเพราะว่า นะครับถือว่าล็อกเก็ตนี้ทำยากกว่าเหรียญเยอะนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าสร้างไม่เยอะหรอกครับสร้างไม่เยอะนะเพราะว่ากรรมวิธีการจัดสร้างนี่ทำยากนะส่วนใหญ่ไปแจกหรือว่าบุคคลสำคัญนะท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าเป็นหลังลายเซ็นนะแบบนี้นะส่วนใหญ่เขาจะนำไปแจกหรือว่าไปให้บูชาเนี่ยบุคคลสำคัญนะเพราะว่าล็อกเก็ตแบบนี้ทำยากนะครับทำยากมากนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่เหรียญถ้าเหรียญนี่โอ้โหนะครับมีบล็อกหน้าบล็อกหลังแล้วก็รีดแผ่นโลหะแล้วก็ปั๊มเลยแต่ลักษณะนี้เป็นลักษณะล็อกเก็ตตามแบบฉบับ การจัดสร้างที่ถูกกรรมวิธีนี่นะครับเขาจะมี ล็อกเก็ต แล้วก็มีลักษณะครอบแบบนี้ที่สำคัญลงสีนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเขาเรียกว่าลงยาสามสีแล้วขีบด้วยขอบคล้ายๆขอบน้ำทองนี่แบบนี้นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับก็ดูไปพร้อมๆกันแหละครับให้บรรยายด้วยภาพก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะที่สำคัญฉากสีขาวนะครับเจ้าทรัพย์เลยนะครับท่านผู้ชมนะสวยงามมากท่านไหนอยากเป็นเจ้าของก็ผมจะขึ้นตัวเลขให้นะครับส่วนด้านหลังจะเป็นหลังลายเซ็นนะครับถือเป็นยุคต้นๆของล็อกเก็ตสายนี้นะท่านผู้ชมนะครับ นี่เห็นไหมครับก็ถือว่าส่วนใหญ่นี่ผู้ที่จะได้รับช่วงนั้นก็น่าจะเป็น เอาว่าผู้มีอันจะกินเลยแหละนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าแบบนี้หายากนะครับก็ส่งคุณค่ายิ่งนักนะแบบนี้เป็นรายการพระที่ไม่ค่อยพบเจอนะตัวเลขราคากลางนี่ไม่มีนะครับแบบนี้นะเพราะเป็นรายการพิเศษไม่ค่อยพบไม่ค่อยเจอนะและที่สำคัญมาพร้อมห่วงแบบนี้นะท่านผู้ชม เจ้าของเดิมนี่ไปเลี่ยมลักษณะห่วงแบบนี้นี่โอ้โหครับน่าใช้มากนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับพอลักษณะนี้นี่เวลาเขาห้อยนะครับเขาจะมี ห้อยองค์กลางนะแล้วก็จะมี แบบนี้อีกองค์หนึ่งนะท่านผู้ชมนี่เขาเรียกว่าห้อยองค์กลางนะครับแล้วก็จะมีสร้อยด้านบนซ้ายด้านบนขวาประมาณนี้แล้วก็เขาจะมีเขาเรียกว่าห้อยองค์กลางอีกองค์หนึ่งนี่อันนี้คือองค์จุดศูนย์กลางเลยนะก็ ขออนุญาตพูดให้เข้าใจง่ายๆนะท่านผู้ชมนะแบบนี้ก็คือพร้อมนะครับ เลี่ยมพร้อมห้อยเลยนะท่านผู้ชมนะท่านไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับวันนี้ผมมา นำเสนอท่านนะครับแบบนี้เลยได้ดูจะๆไปเลยนะครับเราอัดด้วยแสงธรรมชาติให้ดูเลยนะกระไหลทองถือว่าโอ้โหถือว่าเดิมๆเลยนะท่านผู้ชมนะแบบนี้นะครับก็จะมีรอยธรรมดานะครับนะเป็นลักษณะ รอยเจ้าของเก่าเนี่ยอาจจะมีการขีดข่วนดูประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเราเห็นจะๆผมจะแจ้งทุกรายละเอียดนะครับแต่ว่าโดยรวมนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ว่าผิวหิ่งๆนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับ มีการประกบเนี่ยแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะโอ้โหนะครับสวยงามมากนะเห็นไหมครับหลังนี่ฉากสีขาวเจ้าทรัพย์เลยนะและฉากของ สมเด็จพระสังฆราช ฉากนี้ถือว่าโอ้ยงดงามทรงคุณค่ายิ่งนักนะท่านผู้ชมท่านดูนะโอเคนะท่านผู้ชมนะครับท่านไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดผมมีมาแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะเฮงๆรวยๆนะครับตัวเลขผมขึ้นให้เห็นกันทุกคนนะตัวเลขนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นใครนะเห็นกันทุกคนมีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของทุกคนเพียงแค่ปิดแล้วก็แคปหน้าจอมานะครับกราบขอบคุณมากครับ